สวัสดีค่ะ น้องปูนะคะ เมื่อก่อนน้องปูเป็นคนที่สวยค่ะ แต่มีความสุขกับการกินมากเกินไปก็เลยได้มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไม่ออก มีพี่เขาท้าทดลองค่ะ SASUNSA ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ แต่เป็นตัวช่วย burn ไขมันค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า SASUNSA จะช่วยน้องปูได้มากแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ซองเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาง่ายค่ะ กลิ่นหอมค่ะ รสเบอร์รี่ค่ะ ทานง่าย แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะว่า SASUNSA จะช่วยน้องปูได้ให้สวยหุ่นเป๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่าค่ะ ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ หกสิบ วันค่ะ ปูก็ได้ทาน SASUNSA ครบแล้วนะคะ หนึ่ง เซตค่ะ ปูได้อะไรจาก SASUNSA บ้างอะคะ ก็น้ำหนักก็ไม่ได้ลดฮวบฮาบนะคะ แต่สรีระที่เปลี่ยนไปค่ะ ต้นขาค่ะ มีแต่คนทักว่าเซลลูไลท์หายไปเล็กลง กระชับลง หน้าท้องแบนราบ ใส่ชุดเก่าได้แล้ว ชุดนี้ไม่ได้ใส่มา สามสี่ ปีแล้วนะคะ แขน หน้า เล็กลงค่ะ แล้วที่สำคัญคือขาวใสขึ้น แล้วก็ไม่กลับมาโยโย่ด้วย อยากจะบอกว่า SASUNSA เป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะคะ ที่สร้างขึ้นเพื่อให้คนรักสุขภาพ อยากจะกลับไปเป๊ะ อยากจะกลับไป firm เหมือนเดิม ปู confirm ค่ะว่ามันดีมาก อยากให้เพื่อนๆลองนะคะ เจ๋งจริงค่ะ